สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ
Ann Annelid สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะ หัวข้อที่แอนอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับฟังนะคะ เป็นในเรื่องของระยะเวลานะคะ ในการทำเรื่องขอใบเขียวหรือกรีนการ์ดนั่นเองนะคะ ว่าเคสของแอนเนี่ยรอนานแค่ไหนนะคะสำหรับระยะเวลาในการรอใบเขียวของแอนนะคะ โดยรวมทั้งหมดเลยนะคะ ใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่ง ปี สอง เดือนนะคะ คือจริงๆถามว่านานไหมสำหรับสำหรับคนรออย่างเราอะไม่ว่าจะเป็นกี่เดือนเนี่ยแอนว่านานหมด คือเคสของแอนเนี่ยแอนส่งแบบฟอร์ม ไอ หนึ่งสามศูนย์ กับ ไอ หนึ่งสามศูนย์ เอ ไปก่อนนะคะ ซึ่งตอนนั้นที่แอนส่งนะคะ ช่วงเดือนประมาณสิ้นเดือนกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสองนะคะ แล้วทาง ยู เอส ซี เอส นะคะ ได้รับเคสของแอนนะคะ เดือนมีนาวันที่ สาม มีนา สองพันยี่สิบสอง นะคะ ซึ่งแล้วก็ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยอยู่หลายเดือนนะคะ แอนก็รู้สึกว่าเออมันไม่ใช่ละ แล้วพอดีว่าสามีของแอนนะคะ เจ้านายเนี่ยเขาได้ทำเรื่องขอใบเขียวอะไรอย่างนี้เหมือนกัน เขาก็รู้ใช่ไหมคะว่าแบบต้องต้องส่งแบบฟอร์มอะไรบ้างเงี้ย แล้วเขาบอกว่าเออต้องส่งแบบฟอร์ม ไอ สี่แปดห้า ด้วยนะ เป็นการแบบปรับสถานะของเรา adjust of status นะคะ ก็แอนได้ทำเรื่องส่งแบบฟอร์มอื่นๆไปทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไอ สี่แปดห้า ไอ แปดหกสี่ เอย blah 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 นะคะ คือแอนได้ทำคลิปแยกไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ในเรื่องของแบบฟอร์มในการส่งใบเขียวนะคะ เพื่อนๆไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ หลังจากที่แอนส่ง I ไอ สี่แปดห้า ใช่ไหมคะ ปรับการปรับสถานะ แล้วก็แบบฟอร์มอื่นๆเนี่ยพร้อมกันไปเลยนะคะ จะส่งไปช่วงเดือนพฤษภานะคะ แล้วก็ทาง ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ ได้รับเคสของแอนนะคะ วันที่ สอง มิถุนาสองพันยี่สิบสอง นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เริ่มมีแบบแอนรู้สึกเริ่มใจชื้นขึ้นมาแล้ว เพราะว่าวันที่ สิบ มิถุนาสองพันยี่สิบสอง นะคะ ทาง ยู เอส ซี เอส นะคะ ก็ส่งนัดวัน Biometric ก็คือไปพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ คือเขาส่งวันและเวลามาให้เราเลยนะคะ คือเขาส่งมาเองเลยนะคะ วันพยายามก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยพยายามแบบพยายามที่จะแบบเปลี่ยนนัดหรืออะไรอย่างงี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆแบบไปไม่ได้แล้วแบบต้องทำการเปลี่ยนนัดเนี่ย เราไม่รู้เลยค่ะว่าต้องรอไปอีกนานแค่ไหนนะคะ แอนพยายามทำตัวเองให้ว่างนะคะ จากนั้นนะคะก็วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะคะ สองพันยี่สิบสอง ทาง ยู เอส ซี เอส นะคะ ก็ส่งแบบฟอร์ม ไอ หกเก้าสาม Deficiency Notice มาให้แอนนะคะ แบบฟอร์มนี้คืออะไร แบบฟอร์มนี้คือเพื่อเป็นการแจ้งว่า ไอ หกเก้าสาม นะคะ คือ medical exam นะคะ คือตอนนั้นเนี่ยแอนยังไม่ได้ตรวจร่างกายเนาะ แอนก็ยังไม่ได้ส่งแบบฟอร์มตรงนี้ไปให้นะคะ เขาก็ส่ง แบบเอกสาร notice ตรงนี้มาให้นะคะว่าเออฉันยังไม่ได้รับ ไอ หกเก้าสาม นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเพื่อนๆยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ คือใบนี้เป็นการแค่เป็นการแจ้งนะคะว่าเออฉันยังไม่ได้รับนะ เขาไม่ได้บอกนะคะว่าเออคุณต้องไปตรวจร่างกายนะอะไรเงี้ย ให้เพื่อนๆรอจนกว่าเขาจะบอกว่าให้ไปตรวจนะคะ เพื่อนๆรอจนกว่าที่จะได้นัดวันสัมภาษณ์นะคะ หรือว่าได้ request for evidence นะคะ ถึงไปตรวจร่างกายเนาะ เพราะว่าการตรวจร่างกายเนี่ยมันก็จะมีวันหมดอายุด้วยนะคะสำหรับหลังจากนั้นนะคะ วันที่ ห้า กรกฎาคมนะคะ สองพันยี่สิบสอง นะคะ แอนก็ได้นัดตรวจพิมพ์ลายนิ้วมือนะคะ fingerprint นะคะ เขาก็จะบุระบุวันมาให้เวลามาให้แล้วก็สถานที่นะคะ ว่าเราต้องไปตรวจที่ไหนเนาะ จริงๆระยะเวลาในการตรวจนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบรวดเร็วมาก ใช้เวลาประมาณแค่ ห้า นาทีนะคะ เราก็เอาแค่ใบนัดของเรานะคะ พาสปอร์ตหรือว่า driver license นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเนาะ ของแอนก็ใช้แค่ driver license นะคะ ไปยื่นให้เขานะคะ เขาก็จัดการพิมพ์ลายนิ้วมือ สิบ ลายนิ้วมือนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปเรา แล้วก็เซ็นเอกสารแค่นั้นเลยนะคะ กระทั่งวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ ถือว่าเป็นการรอที่แบบยาวนานมากนะคะทุกคน แอนก็แบบ อ่ะเขาก็แบบส่งส่งมาว่า ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ พิจารณาเคสของแอนแล้วนะคะ เปิดพิจารณาเคสของแอนก็แบบ เออ ใจชื้นแล้วในที่สุดนะคะวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ สองพันยี่สิบสาม นะคะ แอนก็ได้ request for evidence นะคะ หรือ อาร์ เอฟ อี นะคะ request for evidence request for evidence คืออะไร ก็คือเราเนี่ยนะคะทำการขอหลักฐานแอนเพิ่มเติมนะคะ สองอย่างด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง หลักฐานในเรื่องของการแต่งงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายเอ่ย หรือว่า affidavit sworn หรือว่าเอกสารต่างๆ ที่แบบยืนยันว่าเราอยู่ด้วยกันจริง แต่งงานด้วยกันจริงนะ อะไรเงี้ย การ ownership ต่างๆ joint bank account เอ่ย อะไรเงี้ย อ่าเขาขอเอกสารเพิ่มเติมตรงนั้นนะคะ เพราะแอนไม่ได้ส่งไปตั้งแต่แรกนะคะสำหรับอันที่สองนะคะ ก็คือ ไอ หกเก้าสาม หรือ medical exam นะคะ คือต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเขาขอ request for evidence ไอ หกเก้าสาม medical exam นะคะ หมายความว่าเคสของเรานะคะ อาจจะได้รับการยกเว้นการสัมภาษณ์นะคะ ก็คือไม่ต้องสัมภาษณ์นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ขอ request for evidence ไอ หกเก้าสาม ค่ะ และเขาส่งวันนัดสัมภาษณ์มาให้เรา เราถึงจะเอาแบบฟอร์มการตรวจสุขภาพนะคะ ไปยื่นให้กับทาง ยู เอส ซี เอส ในวันสัมภาษณ์นะคะ เพื่อนๆเข้าใจไหมคะ <laughs> ขอโทษนะคะ อาจจะงงๆนิดนึงเนาะ หก มีนา สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็ได้รับว่า request for evidence หลักฐานต่างๆ เนี่ยเขาทาง ยู เอส ซี เอส นะคะ ได้รับแล้วเนาะ และก็รอไปค่ะทุกคนจนกระทั่งวันเกิดแอนทุกคนวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนเช้าวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนก็คือได้รับข่าวดีนะคะว่า case approve แล้วนะคะ ก็คือ ก็คือได้รับใบเขียวแล้วนะคะ ในวันเกิดของแอนนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ มันเป็นของขวัญที่ที่แบบดีที่สุดเลยอะทุกคน เพราะว่าเหมือนแอนแบบทำเรื่องเองทำทุกอย่างเองนะคะ แล้วก็รอ มาตั้งประมาณปีกว่าเนาะแอนก็แบบดีใจมากนะคะ วันนั้นเป็นวันที่แบบดีใจมากเลยค่ะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคน เพื่อนๆคงแบบเออเข้าใจความรู้สึกเนาะแบบในการรออะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันที่ แปด พฤษภานะคะใบเขียวเขาก็ส่งใบเขียวมาให้ทางไปรษณีย์นะคะ ในที่สุดเนาะแอนก็ได้ทำคลิปไว้อีกแล้วค่ะ ย้อนหลังนะคะ ว่าแบบ วันนั้นเนี่ยแอนดีใจขนาดไหนนะคะ ได้รับใบเขียวอะไรเงี้ย ก็เพื่อนๆไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะ อยากให้ดูเนาะว่าแบบเออความรู้สึกนั้นเป็นยังไงนะคะ เพราะแอนเข้าใจนะคะว่าแบบ ในการดำเนินเรื่องการขอใบเขียวโดยเฉพาะเพื่อนๆนะคะ ที่ทำที่ดำเนินเรื่องด้วยตนเองอะไรเงี้ยเออมันเอกสารค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ต้องใช้แบบระยะเวลาต้องใช้ความอดทน ต้องใช้แบบหลายสิ่งเลยทุกคนกว่าจะได้มาซึ่งใบเขียวนะคะ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่คุ้มค่านะคะ และรู้สึกว่าแบบเออภูมิใจเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบ ไปจ้างทนายอะไรเงี้ยดำเนินเรื่องด้วยตัวเองนะคะ คือต้องบอกเลยค่ะว่าแอนเนี่ยไม่ได้แบบว่าเอนตี้ทนายหรือว่าอะไรใดนะคะ เพราะว่าถ้าเคสของเพื่อนๆนะคะ ไม่ใช่เคสปกตินะคะ หมายถึงว่า อาจจะมีแบบอะไรซับซ้อนมากมายกว่าเคสของแอนนะคะ ก็แนะนำนะคะให้ปรึกษากับทางทนายดีกว่านะคะ เพื่อความชัวร์นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ย หลังที่จะทำเองดำเนินเรื่องเองอะไรเงี้ย นอกจากว่าจะเสียเวลาแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าอาจจะมีสิทธิ์ถูกปฏิเสธเคสได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเคสของเพื่อนอย่างที่บอกนะคะ แบบยุ่งยากอะไรเงี้ยเออก็ถ้าเพื่อนๆมีทุนทรัพย์ แล้วก็แบบเคสของเพื่อนเนี่ยแบบมีความซับซ้อนอะไรเงี้ย ก็แน่นอนว่าปรึกษาทนายดีกว่านะคะ แต่สำหรับเคสของแอนนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่ายุ่งยากอะไรมากมายและแอนรู้สึกว่าการกรอกเอกสารอะไรเงี้ยแอนสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็เลยทำด้วยตัวเองดีกว่าประหยัดเงินด้วยนะคะ ก็หวังว่าระยะเวลาในการรอของแอนนะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆรู้นะว่าเออจะต้องรอประมาณกี่เดือนกี่เดือนอะไรเงี้ย คือจริงๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆส่งเอกสารทุกอย่างเลยนะคะ ไปพร้อมกันตั้งแต่แรกนะคะ ว่าเคสเพื่อนๆเนี่ยจะได้ รับอนุมัติเร็วกว่าเคสแอนนะคะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับรัฐที่เพื่อนๆอยู่ด้วยเนาะ เพราะว่าแต่ละเคสแต่ละที่แต่ละรัฐเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีกนะคะ เคสของแอนนะคะ อยู่ที่บัฟฟาโลนิวยอร์กเนาะ ยังไงคลิปนี้นะคะ แอนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย